สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการวานหมาTVนะครับวันนี้ เรามาต่อกันกับ part 2นะครับ ในกับ
ดีครับ
เดี๋ยว ยาหมดเฮ้ย ไม่มีทั้งยาทั้งกระสุนเลยขอหน่อยดิ
อะไรนะ
ขอยากับกระสุนหน่อย
ไม่มียังก็ไม่มี
โอเคงั้นไป
อืม
ได้
ได้อะไรมาแล้ว
เฮ้ยไม่เคยถึงกูอะ กองไฟกองไฟโอ
เอ้้ยเสียงอย่างนี้นี่
อุณหภูมิอุณหภูมิ
เร็วโอ้นี่มัน
มีก
ชัดเลย
องไฟให้เลย อ๋อนี่ ไปทางนี้ทางนี้
อืม
เฮ้ย
โอ้
โอ้ นี่มันยานเราหรือเปล่า อี ได้ไม่ทัน
อืมอะไรอะไรโอ
ยัง้ซ้ำตามมาซ้ำ
อากาศก็จะหมด
ไม่ใช่อากาศอุณหภูมิไปผิงไฟก่อน
โอ้เอามาปุ๊บอันนี้นี่ของ ไม่เจอเลือดเลยเจอแต่กระสุน
ไม่รอเลยนะ ทางไปทางนี้หรือเปล่า
เอา
ถูกต้อง เฮ้ย อ๋อเนี่ยคนที่ตกมา ไม่อย่าเป็นไรนะ หัวแบะ ทำใจได้มั้ย
ไอ้นี่ไอ้งูไหมอ่ะหัวหน้าเราอ่ะ
อ๋อหัวหน้าเรา มันยืนข้างหลังวะตอนแรกกูยืนข้างหน้า ไม่ช่างมา
อืม
Isaac, if you find this, God, please, come on! We're freezing to death out here! I'm coming!
ทำไมคนมันเหลือเยอะ จังวะ
We're on our way to find some shelter. But I'm gonna leave you this trail of flares.
The man's dead, Allie. Let's go.
Isaac, please, be alive.
เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำตัวให้เหมือนยุงลายเข้าไว้
อะไรนะ
ทำตัวให้เหมือนยุงลายว่างั้น บีอะไร ช่างแม่งอะ
โอ้ไม่อ่านวิ่ง
โอ้
โอ้
เอาโชค บอกนะกูตกมาด้วย หมวก
ฮะ
ยิงมาจากไหนวะ
<laughs>
อยู่ข้างหลังนั่งห่าง
เดนตากล้องเชิญเลย
รอมันอยู่ข้างนอก นี่คือมันให้เราลงข้างล่างได้สินะ เฮ้ยมันเสียเหรอ เปิดสิวะ แปลว ตั้งท่าไว้ก่อน โผล่มากูยิง ปืนมึงดีอ่ะโธ่
อืม อืม
ทางยาวๆแบบนี้นะเฮ้ยขอ
นี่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  อะ
มึงไวนะ
หยิบให้เอาให้ก็ได้ โอ้มันให้ไม่ได้ของมันนี่ลืมไป
ดู เฮ้ย
เออ เออกูโดนแล้ว
โดนแล้วเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่ากูโดนอะไร
วิ่งยาว
Clark, you all right? Yeah, I think so.
ๆเอ้ยมึงเห็นที่พื้นไหม
We can't stay outside much longer.
อะไรวะ
เมื่อกี้อะ
มาไม่ทันอ่ะ
นั่นน่ะ
เฮ้ย
เกิดมาตกใจหมดโอ้ กูว่าแล้วกูเห็นอะไรที่พื้นแปลก
ซุ่มอยู่ในหิมะ
ๆละ
ขอแขนขาสักอัน
เราไม่เคยรอใคร
ไม่มีใคร ถอยหลังถอยหลังมันเจอหลังเก็บไปแล้วนี่ว่าไปเถอะ เฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรเดน
กูจะตายกูตายละ
เฮ้ย เดนมาเร็ว
บอกว่าจะตายมาช่วยด้วย
กูเข้ามากันในแล้วนี่
คือเข้าไปไม่ได้ นั่งอยู่เนี่ย มาช่วยกูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายละ
เดี๋ยวมึงวะเอา โอ้เดนเนี่ย น่าสงสาร
เรียกอยู่ตั้งนานไม่มาช่วย โอ้
อืม อืม
มามีอะไรก็มา
จากมันนะโอ้มัน
มีอะไรก็มา
จะ
ยิงไม่ลง ไม่ไปเดี๋ยวอุณหภูมิจะหมด
ข้างบนมันมียังมีของไหมว่าถ้าเราเก็บไว้เมื่อกี้
น่าจะไม่มีแล้ว
อ๋อมีหวาเลย
มาเร็ว
เดี๋ยวได้เก็บเหรียญงอกนี่ก่อน ไหนล่อไปดิเด่นเดี๋ยวช่วยยิง
เฮ้ยโอ้โหตกใจ
มันจะมีอีกตัวนึง
นี่ก็มีแค่ตัวข้างนอก
เยี่ยม
เราก็วางเดี๋ยวไปต่อ
เร็วเร็วเร็ว
หากันแทบไม่เจอ
อันนี้เราเจอแล้ว
ปืนเป็นปืนยาวนะคือไม่มีกูไม่มีอะไรจะไปผลิตปืนแข่งกัน
ทางนี้ทางนี้
เอาเฮ้ย ไปด้วย
โอ้ ไปเข้าทางนู้นไหม
นะ
Personal log, Sam Ackerman. 3 days I've been quiet, hiding in the dark. I have to get to the radio call for help. I think there may be a way around them by throwing small objects. I can trick them.
ถือปืนระเบิดไปสักคนหวะกูว่าถืออีกคนถือปืนกลได้ไหม
กูถือแล้ว
เบิดเลยนะ
โอเค นั่นทางขวา
มาแล้วมาแล้วหลัง โอ้นี่ชุดใหญ่เลยข้างหลัง
อะไรวะ ข้างหน้าไม่ได้
หลัง
กูไม่ถือแล้วปืนระเบิดคือมันป้องกัน
ช่วยถือหัวปืนระเบิดเวลาเจอตัวนู้น โอ้ขอลำขบวาเลย
คือมันป้องกันตัวเองไม่ได้
ผลเลือดรัวๆเลยเพื่อนเหรอ
แม่งเอ้ยมันกระโดดถบอย่างนี้เลย ของอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยากูโจปืนมากไม่เวลาจะลงมายันอาวัดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงเลย
ขอ
ปืนผลักเลยแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเยอะงี้ เดี๋ยวเราไปต่อละ
โหชิบหาย มันว่าเลงร้ายไม่กันเรียกเลงโหดวัด
ดู เฮีย
ว่าเราต้องเจอศึกหนักแน่ๆเลย
ถือปืนระเบิดอะ
ซ้ายขวาขวาลายซ้ายดี แต่เลและซ้ายน่าจะร้ายนะ
ฝั่งไหนร้ายก็ไม่รู้
เจ๊ นั่นของตั้งอยู่แล้วเลย
ตาไวจริง นี่คืออะไรวะของไอเทม
เลี้ยงงอกไหม
ของ quest มั้ง
นาว่าจะตั้งขวาไปเลยปืนระเบิดน้อง
เดี๋ยวมันต้องพังประตูนั้นออกมาแน่
โอ้ โอ้ ที่ที่กูไม่อยากเจอที่สุดก็คือที่กว้างเนี่ยแหละ
บางที ว่างไปก็งงเหมือน
คุ้มกันให้
คือต้องมาปรับสายเนี่ย ยังไงวะเนี่ย
มันมีทางเดินไปอีกฟากไหมทีนี้ แสดงว่าเราต้องกลับไปทางเดิมไหมวะ อ๋อเนี่ยเราต้องเปิดอันนี้ให้ได้
เปิดละ
น่ากลัวทุกครั้งเมื่อมีเสียงดัง ผมไม่คุณไปก่อนอาจจะ
เฮ้ย หมายความว่าไงวะ
เฮ้ยเสียงกอลัม
เปิดเลยโอ้ย เว้นน้ำอยู่บนนั้นด้วย ตาสิ
อ๋อนี่เราต้องเดินมาตรงนี้ เราต้องไอ้นู่นก่อน ต้องจะรอมา
สโลว์
เฮ้ยเดี๋ยวเราไปพูวะ อ๋อเดี๋ยวต้องรอมันไปรีบวิ่งไปเลยเดี๋ยว
เออ
บอมไปเดี๋ยว
ยิงสโลว์แล้วกัน
โอ้ เร็ว โอ้โหน้ำ
เฮ้ยไปไม่ได้
วิ่งกลับไปก่อน เกือบไป
ทำไมต้องมีหนามด้วยวะ
เร็วเร็วเร็ว
คราบเลือด
อ้าวไอ้สัตว์เติมไม่แบ่งกูเลย
กูปิดเองนะ
เดี๋ยว
อันนี้ต้องบิดใหม่ อันนี้ก็ อันนั้น
เฮ้ย อันบนสุดมันแปลกๆไงวะ
ไม่ได้อยู่ได้ ไม่หมุนด้านบนดิหมุนด้านบน โอเค
เนี่ยอัตโนแต่เรียบร้อยกู
เราต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะอ๋อไม่แน่เปลี่ยนชุดหรือเชื่อมเหล็กวะเนี่ยแสงไอสัตว์ โอ้โห ไม่ชุดเปรี้ยวเงี้ย
ชายคนนี้ โอ้เขาเห็นหน้าก็ด้วย เฮ้ยหยิบไม่ทำไมเนี่ยจังวะที่หัว
ชุดโคตรเปรี้ยวอ่ะ
เฮ้ยที่หัวมึงโคตรแนวเด้อ
เย้ อย่างกับ Splinter Cell
ของกูอย่าร้ายอย่างนี้เลย
เฮ้ยโคตรเท่อะ
เฮ้ย ไอ้ชาลังเที่ย
เปรี้ยวไหมล่ะมึง ไปชุดพวกเราพร้อมแล้ว
ล้อมที่จะยิงกันมันนาน เฮ้ยไปทางไหนดี มีให้เลือกสองทางมันไงไปทางลิฟต์แต่เราจะไปทางนี้ มันกลับมาที่เดิมนี่แต่ว่า อ๋อนี่ของปืน
อ๋อ thank you
นี่แต่กูลักนี่ก็คือจบไง
ตาในไวมาก เฮ้ย โอ้ยตกใจมัมมี่
ที่นี่มันที่เดิมนี่นะ เออใช่ใช่ตอนแรกมันจะมีทางให้เลี้ยวตรงนี้แต่เราเข้าไม่ได้เดี๋ยวเราไปทางโน้น
เนี่ย RIP ออกจากลิฟต์มาก็
กลับ
RIP
มาเร็วมาเร็ว
ไม่ได้ไปทางไหนอะ
เอ๊ะ
ลิฟต์มันได้ไปลิฟต์
ชิบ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 หายแล้วเด่นไหนเด่นนะ อ๋อ กูสับสนกับทางเล็กน้อย ไอตัวเล็กมันจะโผล่มันเมื่อไหร่ก็ได้ เฮ้ยมันไม่ปล่อยข้างบนมาเลย ใช่ ก็จะมึงให้กูไปปล่อยข้างบนนู้นหนึ่งบ้าไปแล้ว เอานี่ไงทางขึ้น
เบียดกันทำไมแล้ว
อายุแรงทำอะไรกูไม่ได้แล้ว อาจจะ มึงได้
ได้ดิ
ฮะ
ได้สิ เก็บมาเมื่อกี้ไม่รู้อะไรเก็บไว้ก่อน
ปืนนะ ไอ้ผีในหิมะเป็นงั้นตึกชิบหายไม่ยิงไม่ตายเลยกับลูกซองขนาดเต็มแนบนะ
มันทนความหนาวขนาดนี้ได้ก็คือมันเก่งอะ
มันใส่เสื้อหนาวไม่เห็นนะ
ผีนะ
โอ้โหข้างบนนี้นะว่า ลมแรงจะย่อย ฮันนี่ มันจะรู้นะเหตุการณ์ข้างหน้าเกิดอะไรขึ้น
พอจะเดาออก แต่ก็อดตกใจไม่ได้
ว่าจะนั่นไง
มาตรงนี้ก่อน
อ๋อยัง
มาตรงนี้แล้วมาตรงนี้ ไปลง
แล้ว แล้ว โอ้
อีลูล
อยู่กดอยู่ กดอยู่
ู
อ่า ว้า เป็นสเต็ปเว้ย เทนมึงอยู่ไหนวะ
กูกำลังปีนอยู่ อีลูลูวลูลูกูต้องช่วยมึงพังมาโถยหน้าโง่
โอ้นั่นนั่นผู้ชายคนนั้นโดนโบ
โอ้เหิน ยุทธการโผ
โผล่มาแต่ไหนเนี่ย
ไปลงได้แล้ว
ว้า
เฮ้ยนั่นมันค่ายอะไรวะ นี่กู
เฮ้ยตอนที่เริ่มเกมไหมวะ
เข้าไปในที่แบบนี้เหรอได้
โอ้ไม่ง่าไว้วางใจเลยเป็นค่ายเนี่ย นี่ฉากวันนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ มันเดสเปซหนึ่งว่าล้อปาเน็ตแล้วว่ามันจะมีบอสเป็นสัตว์ประหลาดแมลงอันน่ะ
นั่นไง
แมลงไม่ดังขาดคำ
โอ้ไม่นะ เหมือนตัวอะไรใหญ่ๆสักตัวแน่นอนมันตัวใหญ่ขนาดนั้น
จังว่าแล้วแต่ยิงกับมันนะเลยอยากทรงแล้ว งั้
มาพังลิฟต์แล้วอ๋อ
น กูรู้แล้วเขาให้ปืนระเบิดมาเพื่ออะไรสิ่งนี้
ชิบหายกูไม่ได้เอามา
เออจังหวะนี้ยิงไม่ได้
ถึงตายกูวันนี้
เอายิงไอ้นั่นผิดมึงยิงสโลว์มันดิ
แป๊บนึง
เอาเสือกยิงบอมอีก
เขายิงขามันก่อนหรือเปล่า
ยิงอยู่
ไอ้นั่นจุดสีเหลือง
โอ้ลูกซองขาดไปแล้ว ยิง เอาเล็งเอามึงวะเล็งเอา
ไอ้เหี้ยมันเข้ามาใกล้เกินไปแล้ว กระจุยเลย
โอ้ แม่กูยิงที่ขาดหมดเลย
ฮัลโหลกันอย่างต่อเนื่อง ฮัลโหลกันอย่างต่อเนื่อง คือยา ให้กูเล่นนี้หรอ ไอ้
อ้าวเฮ้ย
จิ้มตายเลย
เลือดไม่กดเพิ่มไหมวะ
กดแล้วกดรัวๆเลย
ยังไงไอตัวเล็กยังไงเอาอย่ายิงบอมมัน
ยิงไม่ได้นัดกัน
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ ไม่ยิงวะยิงมาเร็ว ระเบิดเต็มเริ่มกลานเริ่มกลานแล้วใช่ไหม
จะตายแล้ว จะตายแล้วเฮ้ย กดรัวๆเลย
รอไว้ เจอระเบิดปืนระเบิด มันดีอย่างนี้นี่เอง เอายิงพลาดเอาพลาด
พลาดบ่อยเหมือนกัน
เอาแต่ตายสิไอ้ตะโลยิงได้3 ครั้ง
อัปเกรดมาแล้ว
เอาไม่ใช่ไม่ใช่ครั้งแบบกูมีไอ้นั้นเนี่ย
อ๋อสตาร์ติกใช่ไหมเป็นก้อนเลย
ยิงมาเร็ว เฮ้ยมึงใหญ่สโลพร้อมมาเลยมึงกับกูสโลพร้อมมาจำเลยสโลสโล
สโลว์ดิ ยิงมันตายป่าวะ
ตายได้เลยตายได้แล้ว เราจะเล่นตัวมันนี้ เอ้าเพลงนี้วะ
แค่ดองมันเล็งอยู่ เรื่องกระสุนสักหน่อย
เข้าไป ในที่ก้าวกระสุนมันเข้าไปได้หรอไหม
Believe you're both alive. Here's our coordinates. We're in central command.
We'll get there as fast as we can.
อันนี้ ลัก
อะไรอะ เฮ้ยถ้ามีของทำ
ชั้นบนหน่อยชั้นล่างอ่ะเจน
ถ้ามี
ชั้นบนมันมีอันนี้เก็บกันนะ
อะไรอะ
ไฟล์อะไรไม่รู้ มันก็เนี่ยเช็คล็อกงานมันเก็บเร็วกว่ากูอีกเอ้ยเจ๊นี่มัน รานก ไปไม่มีอะไร
บาย
ไปกันแชะ
ขอให้จบ chapter จะได้จบไป
ทำไมไม่เปิดวะ ชุดมึงที่ไหมอย่า
Splinter Cell จะจัด
เสียบละ ของกูมึงใจป้าปิดปากเป็นงั้นนะ ไอ้ดีมไปพาพวกมาเจนนะ
เฮ้ย เหมือน Borderlands เลยว่ะ
เปิดแล้วนี่
เอ้าเปิดได้ไงอ่ะ
ก็กูมีอ่ะ มันต้องมีอะไรแน่ๆ
ถ้ามีของทำปืนผมขอ
โอ้ จะ นั่นนายเขาได้ไปแล้วเอ้ย ปืนไฟไหม
ไม่เป็นไร
ปืนดีอยู่เลยกูเล่นแล้ว
เหลือแต่หาที่ทำ
ต่อไปเลยนะวันนี้มันจบไปแล้วนี่
จบ chapter 8แล้ว
นี่จะจบ chapter 9แล้ว
พอก่อน
นี่10แล้ว เดี๋ยวหาที่แต่งปืนก่อนนี่
ตัว B
เดินไปทางนู้น
ลืมดูเช็คอันนี้อยู่ตรงนี้นี่
อ้าวเฮ้ยจริงกดใช้ทำไม
โอเค สำหรับ part นี้นะครับก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้ part หน้าเรามาต่อกันอีกใน chapter เท่าไหร่นะ
10
10โอเค part หน้าเจอกันครับ bye
Fuck you.